สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับ พาท่านผู้ชมมาดู ตรงลำน้ำชีนะครับ มาดูระดับน้ำนะครับ ตอนนี้น้ำก็แห้งเกือบหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูนะครับ นี่นะครับ น้ำก็เกือบจะแห้งหมดแล้วนะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งสุรินทร์นะครับ ส่วนฝั่งนี้เป็นฝั่งบุรีรัมย์นะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ นี่นะครับ คนก็มาหาปลาอยู่ด้านล่างนะครับ ปีนี้แถวนี้ไม่ค่อยจะมีฝนนะครับ นี่นะครับ อันนี้เขาห้ามทำนาปรังนะครับ ฝั่งบุรีรัมย์นะครับ แต่ฝั่งสุรินทร์ยังทำกันอยู่นะครับ ก็เลยดูดน้ำไปเกือบหมดนะครับ ตอนนี้เพิ่งเดือนกุมภาพันธ์เองนะครับ นี่นะครับ คาดว่าเมษานะครับ ถ้าไม่มีฝนน้ำก็น่าจะหมดนะครับ
น้ำแห้งหมดแล้วอ่ะ
ครับ น้ำแห้งหมดแล้ว
น้ำแห้งหมดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ต่อนะครับ นี่นะครับ ระดับน้ำก็ลดลงทุกวันนะครับ จะมีบางที่นะครับที่น้ำยังลึกอยู่นะครับ ไปฝั่งโน้นนะครับ ตรงที่เป็นร่องลึกนะครับ จะมีน้ำอยู่นะครับ ฝั่งโน้น แต่ฝั่งนี้น้ำขาดออกจากกันหมดแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นหนองตาเฮงนะครับ ตรงนี้นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ
น้ำแห้งหมดแล้วอ่ะ